สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ จิ้งจอกใกล้คว้าโอซานคาบัก 8.5 ล้านปอนด์ อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาโอซานคาบักโดยที่เลสเตอร์ซิตี้เร่งเจรจาต่อรองค่าตัวในช่วงนี้ มีรายงานว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นหนึ่งในตัวเต็งกับการเซ็นสัญญากับกองหลังชาวตุรกีหลังจากที่เขาได้รับแจ้งว่าสามารถย้ายออกจากชาลเก้ได้หลังจากการตกชั้นของทีม เลสเตอร์ซิตี้ต้องพบกับการแข่งขันที่เข้มข้นจากสโมสรในฝรั่งเศสอย่างนีซและแลนในการคว้าตัวโอซานคาบักอดีตปราการหลังของลิเวอร์พูล สุนัขจิ้งจอกพร้อมสำหรับการเซ็นสัญญากองหลังรายนี้โดยพร้อมจ่ายค่าตัวให้กับชาลเก้ในราคา 8.5 ล้านปอนด์หลังจากที่พวกเขาตกชั้นจากบุนเดสลีกา รายงานจากสื่อตุรกีอ้างว่าคาบักกำลังเดินทางไปที่ King Power Stadium ซึ่งเขาจะได้เล่นร่วมกับชาลาโซยุนชูเพื่อนร่วมทีมชาติตุรกีอีกครั้ง แต่นักข่าวชาวอิตาลีอย่างนิโคโรเชรากล่าวว่าแรนและนีซจะเสนอราคาค่าตัวที่สูงกว่านี้ เขาทวีตว่านีซและแลนกำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับโอซานคาบักจากชาลเก้04กองหลังชาวตุรกีรายนี้สามารถเล่นในลีกเอิงในฤดูกาลหน้า เนื่องจากมีรายงานว่าคาบักพร้อมสำหรับการลดค่าตัวเพื่อย้ายทีมหลายสโมสรได้มีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายนี้ซึ่งใช้เวลายืมตัวที่ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานโดยผู้เชี่ยวชาญของบุนเดสลีกาอย่างคริสวิลเลียมว่าผู้เล่นรายนี้ตกลงการย้ายทีมไว้กับเลสเตอร์ซิตี้แล้ว เขาโพสต์บนทวิตเตอร์ว่าชาลเก้ให้เวลาโอซานคาบักเป็นกรณีพิเศษเพื่อจัดการกับอนาคตของเขาพวกเขาคาดหวังว่าข้อตกลงจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ เลสเตอร์ซิตี้ดูเหมือนจะเป็นจุดหมายปลายทางของเขาชาลเก้อนุญาตให้นักเตะหาทีมที่จะลงเล่นโดยย้ายทีมตามเงื่อนไขจากนั้นให้สโมสรเจรจาอีกที เลสเตอร์ได้ติดต่อเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะแล้วหากสามารถตกลงกันได้ระหว่างพวกเขากับเลสเตอร์ซิตี้จะทำให้ค่าตัวอย่างเป็นทางการของนักเตะรายนี้ที่ชาลเก้04ต้องการจะอยู่ที่15ล้านยูโรหรือประมาณ 12.8 ล้านปอนด์ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโอซานคาบักที่กำลังหาทีมใหม่ลงเล่นและมีเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราให้ความสนใจอย่างจริงจังอยู่ในขณะนี้ เลสเตอร์ตัดใจอาจยอมปักป้ายขายฟิลิปเบนโควิชแม้ขาดทุน ฟิลิปเบนโควิชน่าจะเป็นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้แต่3ปีที่เขาย้ายมาร่วมทีมเขามีโอกาสได้ลงเล่นเพียง2นัดในสีเสื้อน้ำเงินและไม่เคยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยก่อนหน้านี้ได้รับการคาดการณ์ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีและตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดในช่วง2ปีที่ผ่านมาสโมสรได้ปล่อยให้กองหลังรายนี้ฟื้นฟูตัวเองจากอาการบาดเจ็บ โดยอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ทำให้ชักราโซยุนชูมีโอกาสลงเล่นมากกว่าเบนโควิชในการเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กควาย จากนั้นการไม่ได้ลงเล่นในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกของฤดูกาลทำให้อดีตดาวเตะดินาโมซาเกร็บย้ายไปร่วมทีมบริสตอลซิตี้แบบยืมตัวซึ่งยังคงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย คอยรบกวนทำให้เขาไม่สามารถเล่นระยะยาวได้ ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลที่แล้วเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมได้ออกมาพูดว่า เขายังไม่พร้อมที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนั่นค่อนข้างชัดเจนและมันคือความจริงที่ต้องยอมรับ วิธีเดียวที่จะทำให้เขาไปถึงระดับที่โรเจอร์ต้องการ คือการผ่านเกมต่างๆ และมีความฟิตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเขาไม่มีเลยเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาจึงย้ายไปเล่นที่คาร์ดิฟซิตี้แต่มีข้อผิดพลาดในเกมได้ลงเล่นเพียง 70 นาที ก่อนถูกเรียกตัวคืนและส่งไปยังสโมสรน้องอย่าง OS ลูเวนโดยที่นั่นเขาไม่ได้ลงเล่นแม้แต่เกมเดียว หลังจากการถดถอยใน 2 ฤดูกาล ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้อาจอยู่ในขั้นตอนที่พวกเขาพิจารณาขายเขาแบบขาดทุน จากค่าตัว 13 ล้านปอนด์ที่ซื้อมาจากทีมในโครเอเชีย เขาเหลือเวลาอีก 2 ปีที่ในสัญญาที่ตกลงไว้ และตอนนี้พวกเขาอาจจะยังคงสามารถได้เงินค่าตัวคืน หลังจากที่พวกเขาจ่ายให้กับทีมต้นสังกัดในปี 2018 ได้บ้างเล็กน้อย แต่ยังมีคำถามเกี่ยวกับการย้ายทีมที่เร็วเกินไปเพราะเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรนแดน โรเจอร์รู้ขีดความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศที่เขาทำได้ โดยครั้งแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ในปีแรกได้ย้ายไปเล่นให้กับเซลติกโดยการยืมตัว โดยในตอนนั้นได้จัดการทีมโดยเบรนแดน โรเจอร์ซึ่งรู้ดีว่าเบนโควิชมีความสามารถมากพอ เขาเอาชนะการต่อสู้ลูกกลางอากาศและส่งบอลไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ โดยมีการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งด้วยความนิ่ง และนี่ไม่ใช่แค่แมตช์เดียวในสกอตติชพรีเมียร์ชิพแต่ยังรวมทั้งในเกมยูโรปาลีกอีกด้วย ดังที่โรเจอร์กล่าวเมื่อปลายปีที่แล้วว่าโชคดีสำหรับตัวผมเองที่ได้เห็นนักเตะระดับนี้ เมื่อเขาอยู่กับผมที่เซลติก เขาเล่นแมตช์กับอาร์เบไลป์ซิกด้วยฟอร์มที่โดดเด่น โดยมีการกล่าวกันว่าเขาโชคไม่ดีในปีที่ผ่านมา เขาบรรลุหนึ่งในสองเป้าหมายที่เรากำหนดไว้สำหรับเขาในการรักษาความฟิต โดยได้ลงเล่นเพียงครั้งเดียวระหว่างถูกปล่อยตัวให้กับคาร์ดิฟและ OS รูเวนยืมตัว แต่เขาเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงเล่น 21 นัด ดังนั้นหากทีมต้องการใช้งานก็สามารถเรียกตัวเขากลับมาได้ โชคไม่ดีสำหรับเบนโควิชการได้รับโอกาสในการยืมตัวเป็นเซนเตอร์แบ็กอาจจะยากกว่าตำแหน่งอื่นๆ ในสนามเนื่องจากทีมต่างๆ มักจะอาศัยนักเตะตัวหลักลงเล่น โดยที่มีความจำเป็นต้องหมุนเวียนนักเตะน้อยกว่าในแง่ของผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา นี่อาจเป็นเหตุผลที่นักเตะไม่สามารถงัดศักยภาพออกมาได้ แต่เขายังตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น แต่ด้วยเหตุผลต่างๆ และเขาเพิ่งจะอายุ 24 ปี ดังนั้นจึงมีเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ให้โอกาสเขาอีกครั้ง พวกเขาต้องหาทีมไหนสักทีมเพื่อให้เขามีโอกาสลงเล่น เพราะเขามีโอกาสได้ลงเล่นเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลที่แล้ว จะทำให้เขาไม่อยากที่จะนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองอีกต่อไป โดยที่เขาจะไม่ยอมเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 หรือ 5 ของเลสเตอร์ซิตี้ที่จะช่วยให้เขาพัฒนาต่อไปได้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับฟิลิปเบนโควิชที่ตอนนี้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้อาจกำลังพิจารณาขายเขาออกไปเพื่อให้โอกาสในการลงเล่น และพัฒนาตัวเองต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาไปก่อนด้วยคลิปข่าวสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ